รีวิวนะครับ เป็นเซตหุ่น Patlabor นะฮะ รุ่นหายากนะครับ หายากที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้สูงประมาณ สามสิบสี่เซนติเมตรนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดของ Patlabor แล้วนะครับ เป็นของค่าย Yamato นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ นี่ก็เป็นรถนะครับ รถนี่เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ ที่ปกติหน้ากล่องเขาจะมี สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ต้องเป็นตัวพิเศษเท่านั้นนะครับ ที่จะมี ห้า ตัวนะครับ ของผมเนี่ยได้มา ห้า ตัวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันที่หายากที่สุดเลยนะครับ สเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับนี่เอามาวางด้วยกันได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กนะครับ body เป็นเหล็กนะครับ เสร็จแล้วก็ในส่วนของตัวข้อต่อต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังนะฮะ แล้วก็มีไฟนะครับ มีไฟนะครับ เป็นเหล็ก die-cast นะฮะ ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างก็คือจะเหมือนจริงไปเลยนะครับ นี่ หายากที่สุดแล้วครับ ตรงปืนเนี่ยก็เป็นเหล็กนะครับ เหล็ก die-cast นะฮะ แล้วก็สามารถตรงลูกโม่ปืนเนี่ยสามารถหมุนได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าคนเล่นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Patlabor นะฮะ จะรู้จักเลยนะครับ ตัว เอ วี เก้าสิบแปด นะฮะ Ingram นะฮะ ตัวโหดสุดก็ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ของสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่ ครับ ของยาโมโต้นะฮะ ค่ายยาโมโต้นะครับ เป็นคนที่สะสมต้องมีไว้เลยนะครับ โอเค หากสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวหายากสุดๆเลยนะ กับร้านตุ้ยแม่ทอยครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม นะครับ ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับ นี่ โอ้โห ยาโมโต้ครับ หายากสุดๆครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สนใจยังไงก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีชิ้นเดียวนะครับ อย่างที่ตามที่เห็นเลยนะครับ นี่ อุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนจริงหมดเลยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ